สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับนะวันนี้เราจะมาเตือนภัยกันนิดหนึ่งนะครับผม อ่าภัยที่จะว่ากันวันนี้เนี่ยถ้าใครดูหน้าเพจของแอดเนี่ย เราจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะ อ่ะซึ่งทีนี้นะครับ อาจจะมีคนไม่ทันดูนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพไปด้วยนะครับอ่าในใน YouTube เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันเซนเซอร์คำบางคำนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดูเต็มๆนะครับไปดูที่เพจ MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ อ่าซึ่งอาจจะพบไม่หมดหรอกแต่ก็โพสเอาไว้ให้เห็นนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะอ่ะทีนี้ นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะ อ่า ตอนเช้านะครับประมาณสัก เที่ยงเที่ยงนะครับอ่าประมาณสักเที่ยงเที่ยงเนี่ยมีคนประกาศขาย Anima Gem ครับผมซึ่งเป็น max rate ในรูสาม นะ max rate สามเลยนะแต่ขายสามร้อยแปดสิบเพชรนะครับซึ่ง มันมีความแปลกถูกไหมอ่ามันอ่ามันมีความแปลกตรงที่มันมันมันถูกเกินไปนะครับ max สองเนี่ยมัน max สองเนี่ยมันก็ปาไปเก้าร้อยแล้วนะฮะถ้า ถ้า max สามเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบเพชรนะฮะแล้ว แอดก็เลยทักไปนะครับ อ่ะพอแอดทักไปปุ๊บ ครับผมก็จะขึ้นตามรูปที่เห็นนะ อ่ะแล้ว ทีนี้ครับแอดก็บอกว่าเออผมเนี่ยจะเอา max ไอจะเอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับซึ่งในใจของแอดก็คิดว่าเออ ถ้ามึงส่งกูซื้อ อ่าประมาณนั้นนะฮะแล้ว ทีนี้ครับผมก็ตกลงกันเรียบร้อยนะครับเนี่ยแอดบอกว่าเนี่ยส่งเนี่ยส่งมาเป็น gem เลยครับ อ่า ส่งมาเป็น gem นะครับเขาบอกโอเคอะไรคือมันคือมันไม่ได้ตอบว่าโอเคมันตอบประมาณอื้มนะครับอ่า มาตอบประมาณอื้มสุดท้ายก็คือไม่ส่งนะฮะแล้วก็ทีนี้แอดก็เลยบอกว่าเอ๊ะสรุปยังไงครับผมแล้วก็แอดก็จะบอกว่าเออถ้างั้นผมเอาไปขึ้นหน้าเพจก่อนละกันนะครับเพื่อเตือนคนอื่นนะ อ่าแอดก็เลยเอาไปขึ้นหน้าเพจอันนี้คือรอบแรกนะฮะ แล้ว ทีนี้นะครับ รอบที่สองเนี่ยก็คือรอบตอนเย็นละนะฮะซึ่งมันจะเป็นช่วงเวลาก่อนที่แอดจะลงดันกิวนะครับซึ่งอ่ะ มีไอตัวชื่อว่าไอเต้าร้ายนะฮะประกาศขายสัตว์เลี้ยงนะครับผมมีสองตัวนะครับ เป็น Anima Gem ทั้งคู่นะครับตัวแรกก็เฉยๆนะครับไม่แอดไม่ได้แคปตัวแรกมาแต่ไอตัวที่สองนี่แหละนะฮะประเด็นเลยนะครับ max สามนะครับคือถ้าทุกคนเอารูปแรกกับ รูปที่สองมาเทียบกันดูซึ่งแอดเทียบไว้แล้วนะลองไปดูในหน้าเพจได้นะครับ คุณจะเห็นเลยว่านี่มันตัวเดียวกันชัดๆนะครับคือเราพูดกันตามหลัก ความจริงนะเอาแบบตรงๆเลยนะครับคุณจะสามารถสุ่ม max rate สามในรู อ่า mana ก็ตรงช่องครับผมเลือดก็ตรงช่องดูด mana ตรงช่องครับ mana อีกอันหนึ่งตรงช่อง defense ตรงช่องนะครับผม skill อี พี ตรงช่องเงินตรงช่องเลเวลเท่ากัน คุณคิดว่าความเป็นไปได้นั้นกี่เปอร์เซ็นต์นะ ที่จะออกสัตว์เลี้ยงแฝด จริงไหม อ่าเพราะนั้นเนี่ยโอ้โหมันต้องตัวเดียวกันแน่นอนว่ะแสดงว่ามันคือคนคนเดียวกันแน่นอนนะฮะแล้ว ทีนี้นะครับแอดก็เลย อ่ะพิมพ์พิมพ์เปิดไปว่าพิมพ์พิมพ์หน้าโลกเลยนะว่าโอ้โห ขาย Anima Gem อย่างนั้นหรืออ่าอันนี้คือเปิดแล้วนะฮะ แล้ว ทีนี้ครับผมแอดก็เลยทักไปเลยส่วนตัวนะฮะ อ่ะแอดแอดถามว่าขายเท่าไหร่แม็กสามเขาถามว่าทำไมเหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้ว แอดก็เลยบอกว่าอ่ะ ไอ้สามร้อยหกสิบเพชรเมื่อเช้าเนี่ยยังไงนะฮะไอ้นี่ไอ้นี้ตอนนั้นต้องยอมรับไว้จำราคาผิดนะจริงๆมันสามร้อยแปดสิบนะฮะ อ่ะ แล้ว ทีนี้ อ่าเขาก็ ว่าแอดมานะครับแต่ว่าพูดตรงว่าแคปไม่ทันเพราะว่าแชทแชทอ่าช่วงนั้นพออ่าช่วงนั้นพอมีประเด็นคือไหลเลยนะไหลปื๊ดแบบ นึกว่าแคปแล้วก็แต่ว่าพอมาเช็คดูอีกทีมันมันมันไม่มานะฮะอ่า แล้วทีนี้อ่าสรุปโดยรวมก็คืออ่าเขาอ่าสรุปโดยรวมเขาก็คือแบบแอดก็จะบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปให้แล้วกันนะครับอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะแล้วเขาบอกเอ้ยกลัวจังเลยดีแต่ปากไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ด่ามานะฮะ แอดก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวเราดูช่องแล้วกันนะฮะ อ่าแล้วทีนี้นะครับพอเขาเอาไลน์ไปปุ๊บนะครับช่างแอร์สองพันยี่สิบห้านะครับอ่าตัวนี้พูดตรงๆนะตัวนี้คือตัวปลอมนะครับ อ่าถ้าถามว่าทำไมแอดถึงรู้นะครับอ่าแอดมีเพื่อนที่วีโกเกนครับผมแล้ว ช่างแอร์สองพันยี่สิบห้าเนี่ยเขาอยู่วีโกเกนนะฮะเป็น จี แอล นะครับเป็น จี แอล Overload หกสิบ นะครับผมไป search ดูกันได้นะฮะของค่อนข้างแน่นเลยแหละนะครับแล้วก็ ทีนี้นะครับ ไอตอนที่ไอตัวนี้มันทักมาด่าด่าแอดเนี่ย ตัวจริงมันไม่ on นะครับ ตัวจริงมันตัวจริงเพิ่ง on เป็นตอนหกโมง นะฮะ แล้วอันเนี้ยคือประมาณสามทุ่มครึ่งนะฮะประมาณนั้น อ่ะแต่ว่า ตัวจริงไม่ on ซึ่ง คนปกติที่ไหนว่ามันจะสร้างตัวเด็กที่เอาไว้ด่าคนอื่นอะมาเป็นชื่อตัวเอง จริงไหมเออ อันนี้คือแบบ อันนี้คือรู้แล้วว่าเอ้ย ตัวปลอมว่ะแต่ว่าตอนนั้นอะ ด้วยความที่แอดยังไม่ได้ถามเพื่อนนะครับ ยังไม่ได้ถามเพื่อนแอดก็เลยว่าเอ้ย ช่าง ทำไมถึงมาด่าหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วทีนี้นะครับพอแอดไปถามเพื่อนว่าเอ้ย ช่างเนี่ยยังไง อ่าเพื่อนก็เลยบอกว่าเออเออเดี๋ยวไปถามให้แล้วก็เดี๋ยวไปดูให้อ่าเพื่อนบอกว่า เอ้ยมันเอ้ยช่างไม่ออนมาสี่ชั่วโมงแล้วนะ อ่าแล้วก็เพื่อนแล้วก็เพื่อนมันก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออจริงๆเนี่ยไอแต่ก่อนเนี่ยมันมีปัญหากับ อ่าอะไรนะหลวงพี่มาแล้วนะครับไอหลวงพี่มาแล้วเนี่ย มันขายไอตัวนี้เลยเขาบอกว่าจำได้นะมันขายไอตัวนี้เลยไอไอสัตว์เลี้ยงแบบนี้แหละ นะเออแล้ว พอแบบว่าเออเขามีปัญหากันน่าจะไอคนนั้นแหละครับสร้าง ตัวขึ้นมานะฮะ อ่ะเป็นช่างแอร์สองพันยี่สิบห้านะครับแล้วคอยด่าคนอื่นนะครับประมาณนั้น อ่ะประมาณนี้แล้วก็ อันนี้ครับผม อันนี้จะเป็นอันพิเศษครับ พิเศษยังไงก็คือมีคนติดตามเหตุการณ์นะครับลองลองลองแบบลองทักไปดูนะ ลองทักไปดูผลปรากฏว่าโดนด่าเลยครับอ่ะแค่แบบว่าทักไปถามแบบทักไปถามราคาโดนด่านะอ่ะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของ อ่าฉายาพ่อค้าปากหมานะครับ แล้วก็ถ้าใครเคยเห็นขายในเพจเนี่ยเห็นว่ามีคนเห็นแน่ๆนะครับ อันนี้จะขอไม่พูดชื่อแล้วกันนะเห็นว่าทุกคนรู้นะ อ่ะ ทีนี้ นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ อ่า พูดตรงๆว่า ไอ้ไอ้การขายของอ่ะมันมัน มันก็ไม่ได้ผิดหรอกนะฮะแต่ว่าการด่าคนอื่นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ดีนักนะ อ่า พูดตรงๆว่า แอด ถ้าคุณดูแชทอะ แอดไม่ได้โกรธเลยนะครับแอดค่อนข้างจะขำด้วยซ้ำนะเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าคือมันด่าไปอยู่สามคำอ่ะอันนี้ข้อแรกนะมันด่าไปอยู่สามคำคุณลองโฟกัสดูดีแล้วแล้วคุณจะรู้มันด่าไปอยู่สามคำจริงๆนะฮะแล้ว ทีนี้ครับคือแบบอ่าอันนี้ไม่ได้ขิงหรือว่าไม่ได้อะไรนะการทำ YouTube เนี่ย พูดตรงๆนะครับว่าคุณจะต้องเจอปัญหากับคำว่า toxic นะ toxic แบบเยอะมากนะครับโดยเฉพาะการทำ YouTube ในช่วงแรกนี่เยอะแบบเยอะเยอะนะฮะแอดเจอมามากนะครับคือแบบ แค่นี้มันมันมัน มันเล็กน้อยอ่ะมันมันเหมือนกับลมปากนะครับก็ค่อนข้างจะเข้าใจนะว่าเออเออมัน toxic เยอะนะครับแต่ว่าถ้าเออมาคุยกันเป็นเหตุเป็นผลในนั้นโอเคนะฮะไอ้ไอ้นี่พูดถึงการ toxic ในคอมเมนต์ใน YouTube เนาะอ่าแล้ว ทีนี้ นะฮะ ก็คือเรื่องนี้แอดไม่รู้ว่าเขาเคยเขาเคยโกงมาหรือเปล่าแต่เราก็ไม่รู้ประวัติว่าเขาเคยโกงมาไหมนะฮะแต่ว่า อ่าสมมุติว่าเขาจะโกงเนี่ย เขาสามารถทำได้นะครับถ้าเกิดว่าเขาไปขายให้กับคนที่เขาไม่รู้จริงๆนะฮะ อย่างเช่น แอดจะส่งของเนี่ยแอดจะส่ง Anima Gem นะฮะอ่าสมมุติว่าแอดจะส่งอันอ่า Anima Gem สักอันหนึ่งเนี่ย เป็น เป็นอะไรดีเป็นอันนี้ก็ได้นะฮะ เป็นนี้ก็ได้ถ้าใครเคยขายของเนี่ยเวลาคุณส่งอันอ่าไอตัว Anima Gem เนี่ย คุณอ่าคุณเอาไปส่งระบุชื่อปุ๊บใช่ไหมถ้าไม่ได้กด คลิก ดูนะครับมันจะไม่ขึ้นเลยว่ามี option อะไรแล้วบางคนรีบนะครับเพราะว่าของมันถูก นะอ่ะแล้วหรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าว่าเราสามารถเช็คของได้ก่อน นะฮะเพราะนั้นเนี่ย มันสามารถหลอก มือใหม่ ได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเขาน่าจะดูช่องแอดด้วยนะฮะเพราะว่าการคุยของเขาที่เขาคุยกับแอด มันต่างกันกับคนอื่นที่ ทักเข้าไป ถามราคานะครับ คุณมีความแตกต่างสองอย่างนี้ไหมนะฮะเพราะแล้วก็ จากที่ฟังมาก็ทุกคนโดนด่านะฮะ ก็มีแอดไม่โดนด่ากูงงเหมือนกันนะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่เลยอย่าไปเชื่อไอ้พวก นี้นะเนี่ยเนี่ยไอ้แปดห้าสามเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับที่แอดแบนไปนะฮะพวกนี้เนี่ยมัน มันจะให้ add ไลน์ใช่ไหมไปซื้อ M นะฮะ แล้วมันจะมีกลโกงอยู่ตรงที่ว่าตอนคุณซื้อ M ปุ๊บนะครับ อ่า คุณจะโดนแบบ ยังไง คุณ อ่า คุณจะโดนให้โอนตังค์นะฮะ อ่า ตามราคาที่เขาบอกแหละ แล้วทีนี้พอเขา อ่า พอเราโอนส่งใบสลิปไปปุ๊บเขาจะบอกว่า เอ้ย พี่ไม่เขียนไอ้นี่กำกับมาเนี่ย เออ ต้องแบบโอนมาใหม่อีกรอบนะคะ อะไรอย่างเงี้ย อ่า มาและเป็น เป็น เป็น เป็นกระบวนการนะฮะ แล้วก็ อยู่ในไลน์นะครับ แล้วก็มีมาตั้งแต่ อ่า เกมเพิ่งเปิดเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันคนผู้เล่นใหม่เนี่ยโดนเยอะจริงๆนะครับ เอ่อ แนะนำว่า จะซื้อขายอะไรแบบข้างนอกเงินจริงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ควรจะถามแบบ ผู้มีประสบการณ์หรือว่าคนเล่นเก่าก่อนนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีผู้เล่นเก่าแบบที่รู้จักเลยอ่ะ อันนี้มาถามแอดได้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพอ อ่ะ หลายๆ หลายๆอย่างก็พอจะให้ข้อมูลได้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย กลุ่ม นะครับ กลุ่มของแอดเนี่ย กลุ่มซื้อขายของแอดเนี่ย คนไหนที่โกงครับผม แล้วมีการแจ้งมาที่แอดนะครับ อ่ะ แอดจะปักหมุดไว้นะครับ ที่อยู่ อ่า ตรงที่คำแนะนำครับผม อ่ะ แอดจะปักหมุดไว้ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็มี บางอันเขาไม่อยากให้แอดปักหมุดนะครับ แอดก็จะไม่ปักหมุดนะครับ ประมาณนั้น แต่ว่า อ่า อันไหนที่แอดจำได้ แอดก็จะบอกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่รู้จะถามใครครับผมถามแอดได้นะฮะ ว่า เอ้ย อันนี้เนี่ยมัน มันเสี่ยงไหมนะครับ อ่า ประมาณนั้น เดี๋ยวเราจะช่วยเช็คเครดิตอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ วันนี้เป็นคลิปเตือนภัยสั้นๆนะครับ สำหรับ ผู้เล่นใหม่แล้วกันนะ อย่าหลงเชื่ออะไรที่มันอยู่ ตรงหน้านี้มากนะครับ เนี่ย หน้าไอ้หน้าแชทโลกเนี่ย ถ้าถามว่ามีคนที่ให้ของจริงไหม มีนะครับ มีนะครับ แต่ว่า ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงกว่านะ ไอ้นี่ในความรู้สึกส่วนตัวเลย ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะเสี่ยง เสี่ยงมากด้วยครับนะ เพราะว่า คือเราไม่รู้อะไรเลยนะครับ เรารู้จากแค่ตัวละครในเกมเท่านั้นเองนะฮะ แต่ถ้าว่าเป็นในกลุ่มเฟซเนี่ย บางทีมันแบบ บางทีมันอาจจะเป็นเฟซหลักก็ได้นะครับ อันนี้คือเราสามารถเช็คย้อนหลังได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่า ประมาณนั้น แล้วก็สามารถแบบโพสต์ในกลุ่มได้ด้วยว่าเออ มัน มัน มันมี มันเคยมีประวัติโกงหรือเปล่า ชื่อบัญชีเป็นของคนโกงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ยิ่งชื่อบัญชีเนี่ย ยิ่งแบบ อ่า ดูง่ายเลยนะฮะ สลิปปลอมไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะฮะ ประมาณนั้น โอเคครับผมก็นะวันนี้เป็น คลิปประมาณนี้ก่อนนะ ออกแนวบ่นๆ แล้วก็ เตือนนิดๆนะครับ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายทุกคน